ก็ขอเจริญในธรรมอีกเช่นเดิมคุณโยมทั้งหลาย อ่า ก็จะมาต่อในเรื่องของ นามขันธ์อีกนะ ที่ที่เราได้พูดถึงธาตุรู้ไป ทีนี้ อ่า เวลาที่เราปฏิบัติข้างในเนี่ย เนาะ เวลาที่เราปฏิบัติข้างใน นะ เราจะ กำหนดรู้เอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันไปตามพวกเจตสิกคือขันธ์อื่นๆนั่นแหละ ก็คือเวทนาสัญญาสังขารนั่นแหละ นะทีนี้ อ่า โดยปกติคนทั่วไปนี่ นะ รู้นี่จะวิ่งตาม ขันธ์อื่นที่เขาทำงานอย่างสมมติว่าโกรธอ่าก็ไปโกรธกับเขา อ่าเขาคิดปรุงแต่งออกไปข้างนอกคิดไปถึงอดีตคิดไปถึงอนาคต อย่างนี้คิดเรื่องราวที่เป็นกุศลมั่งอกุศลมั่ง รู้ก็ ไปร่วมเป็นอันเดียวกันกับเขา นะ ไม่รู้จักตัวเอง นะลืมลืมเรียกว่าลืมรู้ตัวเองว่างั้นเนี่ย นะ ทีนี้ หลักของการปฏิบัติง่ายๆปฏิบัติภายในนะ คือให้รู้เนี่ยอยู่กับฐานของรู้เลยนะรู้อยู่นิ่งๆนะ เวลาที่เราโกรธก็ให้ดูความโกรธนะที่จริงเขาไม่ได้ชื่อความโกรธหรอกมันเป็นอาการอย่างนั้นเองแต่เรามาใส่ชื่อให้มันอ่าสมมติชื่อให้มันอ่าอาการเขาเกิดขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ อ่ารู้เราก็แค่แค่รู้นะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปตัดสินใจไปร่วมโกรธกับเขานะเขาโกรธขึ้นมาเนี่ย อ่าเราก็อยู่เฉยๆดูดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยความโกรธเนี่ย ถ้าเราไม่ไปตามอ่าไม่ไปคิดไปปรุงให้มันเกิดขึ้นมาอีกมันก็จะดับเองนะธรรมารมณ์พวกนี้ยังไงมันต้องเป็นอนิจจังอยู่แล้วมันไม่มีใครที่จะมาโกรธได้ทั้งวัน ไม่มีใครที่จะมารักมาชอบมาหลงได้ทั้งวี่ทั้งวันไม่มีใครจะมานั่งหัวเราะจนเหงื่อแห้ง ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะ เรื่องของธรรมารมณ์เนี่ยอ่าเราไม่ต้องไป พยายามที่จะกำจัดนะ จะไปกำจัดกิเลสไปละความโลภความโกรธความหลง อ่าไม่ต้องหรอก ของพวกนั้นเกิดแล้วดับเองนะ สิ่งที่เราจะสนใจก็คือในเรื่องของ สังขารขันธ์ก็คือความคิด เพราะว่าความคิดนี่เป็นต้นเหตุทั้งหมดเลยนะ ก่อนที่มันจะโกรธ อ่า ความปรุงแต่งเนี่ยความคิดความปรุงแต่งเนี่ย มันจะเกิดก่อนนะมันปรุงคือมันเป็นตัวสร้างอารมณ์นะ มันไปคิดไปปรุงไปสร้างอารมณ์ อ่าแล้วเวทนาขันธ์ก็เสวยอารมณ์ตัวตัวนั้นไป นะถ้ามันโกรธขึ้นมา เราดู เราต้องคอยระวังที่ การคิดปรุงนะถ้าเราไม่ปรุงไอ้นั้นจบ นะแต่ถ้าเราปรุงต่อ อารมณ์นั้นมันจะกำเริบขึ้น ใหญ่โตไปเรื่อยๆ นะมันเป็นลักษณะนี้ แต่ทีนี้เราจะเห็นอยู่แต่อย่างนี้แหละเห็นแต่การปรุงก็เห็นแต่อารมณ์นะอารมณ์ก็เป็นเหตุให้เกิดการปรุงอีกมันจะเป็น มันเป็นเหตุของกันและกันอยู่ อารมณ์ก็เป็นผลมาจาก การปรุงแต่ง ทีนี้ อารมณ์ก็เป็นเหตุแห่งการปรุงแต่งอีก นะ เมื่อเราเห็นอารมณ์ทั้งสองเอ่อเมื่อเมื่อเราเห็นขันธ์ทั้งสองนี้มันทำงานอย่างชัดเจนอยู่อย่างนี้ อ่ารู้เราเนี่ย ไม่เข้าไปตัดสินเขา นะ เฉยอ่ามันปรุงก็เฉย อ่ามันเกิดอารมณ์รักชอบ หรือว่าเกิดอารมณ์ที่ ไม่ชอบ ก็ดู เฉยอยู่งั้นน่ะ อ่าให้ดูไปก่อน คิดอะไรขึ้นมาก็ดูความคิดก่อน อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอย่าเพิ่งไปให้ค่าสิ่งเหล่านั้น เหมือนที่ ตาเราเห็นข้างนอกเนี่ย อ่า เราดู เราก็เฉยอยู่นั้นน่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอารมณ์มันก็ อารมณ์นี่ก็เป็นอ่าความคิดก็เป็นเหมือนกับตาที่เราไปเห็นต้นไม้เนี่ยความคิดก็ คิดขึ้นมาเราก็เห็นเราก็เฉย นะอย่าเข้าไปให้ค่าเพราะว่าพวกนี้มันเขาจะทำงานโดยอัตโนมัตินะไอ้พวกพวกขันธ์ทั้งหลายแหล่น่ะ อ่าอย่างความคิดนี่ทำงานโดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเกิดจากการสัมผัสเกิดจากการกระทบอย่างตาเราไปเห็น อ่าเราก็บอกว่าอันนี้เป็นต้นไม้ใช่ไหม ตาเราไปเห็นเป็นต้นไม้ อ่ามันก็จะเข้ามา พอตาเราเห็นเนี่ยมันไม่ได้บอกชื่อ อ่าแต่ทีนี้ ความคิดเราเกิดว่าเป็นเป็นต้นไม้อ่าแล้วก็จะคิดต่อว่า มันต้นอะไรล่ะมันมีประโยชน์ไหม มันสูงหรือว่ามันเตี้ยเกินไป มันจะเอาไปทำ เสาเรือนได้ไหม ใช่ไหม มันจะคิดจะปรุงไปไอ้ตัวรู้ของเราก็รู้ตาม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  นะ ถ้าเราไม่มีสติเนี่ย ตัวรู้ของเราเนี่ยมันก็คิดว่าความคิดนั้นเป็นตัวของมันเองคิดว่าเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจัง อ่า ดังนั้นแล้ว สิ่งที่เราคือ เราจะต้อง คอยระวังตัวรู้ของเราธาตุรู้ของเราไม่ให้วิ่งตามความคิดถ้ารู้ไม่วิ่งตามความคิดความคิดก็จะหยุดนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย การที่จะไม่ให้เกิด การคิดปรุงแต่งเนี่ย อ่าก็คือ มีสติรู้นี่แหละ อ่า อย่างสมมติว่า คุณโยมมองไปข้างหน้าเนี่ยเอาเอาอะไรสักอย่างก็ได้นะอย่างอาตมาอยู่ใกล้ต้นไม้ก็มองไปที่ต้นไม้ ตาไปอยู่ที่ต้นไม้ แต่ใจเนี่ยมันมันมองที่ตนเองด้วย นะตาเห็นต้นไม้ อ่าใจเห็นใจใจเห็นตัวใจเห็นกายใจเห็นตัวด้วย เห็นทั้งกายเห็นทั้งตัวเห็นสามอย่างพร้อมกันดูสิ ความคิดจะไม่เกิดเลย นะแต่คนโดยมากไปเห็นข้างนอกแล้ว มันไปอยู่ข้างนอกหมดเลยมันเป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนไปอยู่ข้างนอกหมดเลย มันลืมดูตนเองแต่ถ้าตาเห็นข้างนอก นะ ไอ้รู้มันก็ เห็นกายด้วยเห็น เห็นที่อาการของรู้ด้วย อย่างนี้มันจะมันจะตีความหมายอะไรไม่ได้เลย นั่นแหละตัวที่มันตีความหมายไม่ได้ตัวที่มันรู้ว่างๆนั่นแหละเป็นธาตุรู้ นะ อย่าให้ รู้ของเราเนี่ยเข้าไปหลงอาการของเจตสิก นะ เวทนาสัญญาสังขารพวกนี้เป็นเจตสิกธรรมเป็นธรรมที่เกิดมาพร้อมกับ อ่าวิญญาณนี่แหละ อ่าเป็นธรรมที่เกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณนี่แหละ นะพวกนี้เป็นแค่อาการ คือโดยปกติแล้ว อ่าตัวใจของเราเนี่ยตัววิญญาณของเราเนี่ย มันจะว่างว่างว่างเปล่าอยู่แล้วไม่มีอะไรที่จะไปทำให้มัน อ่าขุ่นมัวได้หรอก แต่ว่า ไอ้พวกมันไม่เข้าใจตรงที่ว่า อ่าเวทนาสัญญาสังขารนี่ทำงานเขาไม่เข้าใจว่าอันนั้นมันเป็นธรรมชาติของขันธ์พวกนั้น เขาทำงานอยู่อย่างนั้นของเขา เหมือนเรา อ่าสมมติว่า เหมือนเหมือนกับเราเนี่ยไปนั่งอยู่ศาลาริมทางนะเราเห็นรถวิ่งผ่านไปแล้วก็ผ่านมาผ่านไปผ่านมา อ่า เราก็นั่งดูเฉย มีอะไรเกิดขึ้นไหม เราไม่ได้สุขไม่ได้ทุกข์เราไม่ได้ไปให้ค่าว่ารถคันนั้นสวยรถคันนี้ไม่สวยรถคันนั้นใหญ่รถคันนี้เล็กเราไม่ได้ไปให้ค่าแค่เห็นวิ่งวิ่งผ่านอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้วิ่งตาม เราก็นั่งดูสบายสบาย ทีนี้ธาตุรู้ของเรานี้ก็เหมือนกัน นะ เราไม่ต้องไปวิ่งตามหรอกมันจะคิดอะไร เราไม่วิ่งตามเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วมันก็ดับ พวกนี้มันเป็นของเกิดดับ คิดขึ้นมาแล้วก็ดับ อ่าโกรธขึ้นมาก็ดับโลภขึ้นมาก็ดับ เห็นไหมพอใจไม่พอใจก็ดับ มันเป็นกฎของไตรลักษณ์อยู่แล้ว นะเรื่องของพวกเจตสิกธรรมนะ แต่ธาตุรู้นี่มันไม่ได้ดับ นะ ที่ว่าวิญญาณดับหรือว่าจิตดับจิตดับเกิดดับเกิดดับ อันนั้นนะมันเป็นลักษณะของกระแสที่เขาไปทำงาน นะ เอาดูง่ายๆอย่างนี้ เมื่อมองไปทางขวามือ นะ วิญญาณ วิญญาณทางขวามือก็เกิดแล้วจักขุวิญญาณเกิดทางขวามือแล้ว อ่ะเมื่อมองไปทางซ้าย ทางขวาดับ วิญญาณมาเกิดทางซ้าย เห็นไหมมันก็เกิดดับดับจากที่หนึ่งแล้วไปเกิดที่หนึ่งเหมือนกับหิ่งห้อยที่บินอยู่ในอากาศเวลากลางคืนที่เรามองเห็นนะแสงวับวับวับ นั่นแหละกระแสกระแสของแสงมันเกิดดับเกิดดับแต่ตัวหิ่งห้อยมันไม่ได้ตาย วิญญาณของเรามันไม่ได้ตายนะ อ่า มันยังอยู่ที่ฐานมันที่มันไปรับรู้เนี่ยอย่างจักษุวิญญาณเนี่ย โสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณเนี่ย ก็คือเขาไปทำหน้าที่ตรงนั้นก็เลยเรียกตรงนั้น เหมือนอย่างนายกอไก่นายกอไก่ เมื่ออยู่ที่บ้านเนี่ย ทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านใช่ไหมอาจจะเรียกพ่อบ้าน อ่าลูกๆอาจจะเรียกว่าพ่อ ภรรยาจะเรียกว่าสามี พอไปโรงเรียนนายกอไก่นี้มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ เห็นไหม ตอนไปโรงเรียนเป็นผู้อำนวยการนะ พอออกจากโรงเรียนผู้อำนวยการดับไปแล้ว อ่ามากลับมาถึงบ้านก็มาเป็นพ่อบ้านแล้ว แต่นายกอไก่ไม่ได้ตาย จิตวิญญาณของเราก็เหมือนกันไม่ได้ตาย ไม่ใช่เกิดดับแบบที่เราเข้าใจผิดไม่ใช่ดับไปแล้วก็อันใหม่เกิดขึ้นดับไปแล้วอันใหม่เกิดขึ้นไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะ เพราะธาตุนี้เป็นเป็นธาตุที่เป็น อ่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ธาตุตัวนี้ก็คือเป็นธาตุที่เป็น อมตะอยู่ตลอด นะมีตัวเดียว นะ นี่แหละ ตัวนี้แหละที่เราจะต้องเข้าใจให้มากๆคำว่าธาตุรู้เนี่ย อ่าเพราะว่ามันเป็นของที่ละเอียดมากมันมันไม่สามารถที่จะไปมองเห็นไม่สามารถที่จะ เอาอะไรไปเป็นบรรทัดฐานในการ กำหนดกฎเกณฑ์ได้ แต่เราจะรู้ได้ด้วยการเช็คเอาเองเช็คด้วยความรู้สึกของเราเนี่ยแหละ เอาจิตมามาเช็ควิญญาณเอาวิญญาณไปเช็คจิตนะจะรู้ว่ามีความรู้สึกอย่างไรก็ต้องเอาวิญญาณไปรู้มัน จะรู้ว่าวิญญาณมันรู้แบบไหนก็ต้องเอาความรู้สึกมาจับที่วิญญาณ นะมันรู้สึกว่ารู้รู้อยู่นะ อ่ารู้นะฉันรู้สึกว่ารู้รู้อยู่เนี่ย ทีนี้จะจะรู้จากความรู้สึกก็ เออ เรารู้ว่า เรากำลังเสียใจเห็นไหม ไอ้ความเสียใจกับตัวรู้เนี่ยมันมันคนละตัวนะไปรู้ว่าเสียใจรู้ไปรู้ว่าเสียใจเนี่ย ตัวรู้ตัวรู้สึกเนี่ยมัน มันมีทั้ง ฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีก็คือฝ่ายฝ่ายฝ่ายปฏิฆะกับฝ่ายราคะนั่นแหละ นะฝ่ายพอใจกับฝ่ายไม่พอใจ มันเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็เฉยเฉย รู้สึกเฉยเฉย เฉยเฉยแบบเวทนานี่ก็มีนะ ไม่ใช่ว่ารู้ก็เฉยเฉยเหมือนกัน แต่รู้นี่เฉยเฉยแบบสะอาดแต่เวทนาเฉยเฉยแบบยังมีโมหะยังมีความหลงอยู่ นะ นี่แหละ ก็คือในคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าให้เราแยกขันธ์ออกให้ชัดเจน นะ ตัวปัญหา เนี่ยก็คือว่าอย่าให้รู้ของเราวิ่งตามขันธ์อื่นเขาโดยเฉพาะในชีวิตของเราสิ่งที่ดำเนินการอยู่ก็คือตัว สังขารขันธ์ ความปรุงความแต่ง ความปรุงแต่งนะ ตรงนี้เป็นตัวดำเนินการเรียกว่าทั้งหมดเลย เป็นตัวหลอกเป็นตัวลวงเป็นตัวสร้าง อารมณ์เป็นตัวสร้างขันธ์อื่นขึ้นมานะ มันเกิดจาก ความคิดปรุงแต่งนี้ก็เกิดมาจากอวิชชานะตามหลักของปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละเพราะความเพราะความไม่รู้จริงๆไม่ใช่ความไม่รู้นะความรู้แต่มันรู้ไม่แจ้ง อ่าวิก็แปลว่าวิเศษแจ้งต่าง อ่ายาก็แปลว่ารู้ นะอวิชชาอะแปลว่าไม่คือรู้ไม่แจ้งรู้ไม่จริง อ่ารู้มันไม่ใช่รู้แบบตามความเป็นจริงรู้แล้วมันปรุงต่อเมื่อมันปรุงต่อวิญญาณรู้ก็เข้าไปรับรู้ อ่านึกว่าไอ้สิ่งที่คิดขึ้นมานะเป็นตัวเป็นตนของของตนเองนะถ้าให้มันเกิดเองตามธรรมชาติเนี่ย มันเกิดอยู่แล้ว นะเราไปเห็นอะไรนี่มันจะเกิดทันทีเลยความคิดเนี่ย เรียกว่าผัสสะไง อ่าอายตนะภายนอกอายตนะภายในแล้วก็มาวิญญาณสามองค์องค์ธรรมสามประการนี้ประกอบกันเข้าก็ย่อมจะเกิดผัสสะเมื่อมันเกิดผัสสะเนี่ยผัสสะเราเราเอาไม่ทันนะแต่พอรอบสองนี่ เราเจตนาเข้าไปต่อเติม นะคิดรอบแรกเนี่ยเฉยๆนะ แต่พอรอบสองรอบสามรอบสี่นี่มันเป็นเจตนาของเรา ปัญหาแห่งความทุกข์มันก็ จึงเกิดที่นี้ นะ เพราะฉะนั้นต้อง ให้ชัดเจนตรงตรงตรงนามขันธ์ อ่า ถ้าเรามีสติอยู่ อ่าเห็นความคิดเกิด เรา ดึงกลับ นะ บางทีมันคิดออกไปแล้วไปตลาดไปโน่นไปหาซื้ออะไรอยู่ในตลาดสดหรือบางทีบางคน ทำเกษตรกรเกษตรกรรมก็อาจจะไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนาทั้งที่ ตัวเองยังอยู่ที่นี่ แต่มันไม่ได้อยู่กับ เนื้อกับตัว อ่ามันจะเป็นไปลักษณะนั้น อ่า ให้ฝึกอยู่อย่างนี้บ่อยๆนะมันไปดึงกลับมันไปดึงกลับมันไปดึงกลับการทำอย่างนี้จะให้สติเรามัน เกิดความเป็นนิสัยคือมันจะต่อต้านกับความคิดมันจะเป็นปฏิบัติกัน นะแล้วมันจะเป็นทำไปทำไปแรกๆเราอาจจะ ตั้งใจดึงกลับแต่พอทำไปทำมามันเป็นอัตโนมัติ อ่าเป็นปฏิบัติกับเป็นปฏิบัติกับความคิดโดยอัตโนมัติอันนี้เราเขาเรียกว่า สติอัตโนมัติ นะ มันไม่ใช่จะมาเดิน เดินก็มีสตินั่งก็มีสตินอนก็มีสติ อันนั้นมันยังอยู่นอกไป นะแต่ที่เรากำลังปฏิบัติธรรมนี้เราต้องการ ปฏิบัติเอาเรื่องของใจเรื่องของภายใน นะ เมื่อสติตัวนี้เป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ย มันจะทันความคิด นะความคิดขึ้นมามันดับปุ๊บความคิดขึ้นมาเห็นปุ๊บดับปุ๊บความคิดขึ้นมาเห็นปุ๊บดับปุ๊บ นะ ความคิดมันเกิดไม่ได้ นะ เมื่อมันเกิดไม่ได้ ไอ้สิ่งที่สะสมอารมณ์ที่สะสมอยู่ในจิตของเราเนี่ยมันออกมาก็จะหล่นไปเรื่อยหล่นไปเรื่อยเหือดแห้งไปเรื่อย นะตัวนี้แหละภพชาติที่อยู่ใน ที่สะสมอยู่ในจิตของเราเนี่ย มันจะสั้นลงเรื่อยมันจะแห้งลงเรื่อยเพราะว่าถ้ามันไม่ปรุงต่อมันก็จะไม่มี อาอาหารเข้าไปเพิ่มให้กับ จิต เพราะจิตมันเป็นอารมณ์ อ่าจิตคือความรู้สึกนั่นแหละเมื่อไม่ปรุงก็ไม่เกิดความรู้สึกเมื่อไม่มีความรู้สึกสัญญาก็ไม่รู้จะจำอะไร จิตก็ ไม่มีอะไรที่จะไปฝังอยู่ไม่มีอะไรสะสม มันจะอยู่ลักษณะนี้อ่า ก็จะจางลงจางลงจางลงไปเรื่อย อ่าบางคนก็อาจจะหลุดพ้นแบบนิ่มๆช้าๆ แต่บางคนนี่ อ่าฝึกอยู่อย่างนี้นะ สติไปเห็นความคิดเกิดขึ้นดับปุ๊บเห็นความคิดความคิดเกิดขึ้นก็ดับปั๊บนะ บางทีมัน ถ้าสติกับสมาธิมัน ได้จังหวะที่สมดุลกันพอดีเนี่ยความคิดเกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าไปตัดปุ๊บเนี่ยสว่างจ้าเลยนะเกิดการเกิด เกิดญาณอ่ะสว่างจ้าเลย แล้วจิตก็สามารถที่จะ อ่าจิตนั้นมันจะกระเด็นออกเลยอ่ะ เป็นลักษณะนี้หรือบางคนถ้าเป็นหนักๆถึงขนาดว่า อ่าเหมือนฟ้าถล่มทลายระเบิดเลยก็มี นะ มันอยู่แค่นี้มันอยู่แค่จุดนี้เองนะมันไม่ได้อยู่ อะไรที่ยุ่งยาก แต่มันต้องใช้เวลาให้การฝึกฝนเนี่ย มันเกิดความชำนาญ นะ เราจะไปเอาแบบ ง่ายๆเนี่ยคือมันแล้วแต่บุคคลคนเราไม่เหมือนกัน นะอันนี้พูดถึงสำหรับผู้ที่เป็นไปได้ยากแล้วก็ต้องฝึกปฏิบัติแบบนี้นะแต่ผู้ที่เป็นไปได้ง่ายนะ ท่านฟังธรรมด้วย การที่มีสติอยู่เนี่ย สติมันก็เกิดจากการฟังมันตั้งมั่นอยู่แล้วมีสติสมาธิอยู่ในการฟัง และปัญญามันแทงเข้าไปเลย นะ อันนี้ ก็สิ้น สงสัย นะ นี่คือการปฏิบัติธรรม นะเมื่อแยกรูปเสร็จแล้วก็มาแยกนามนี่ตามลำดับนี่ ง่าย นะ แต่ต้องรู้อย่าไปทำไปมั่วๆอย่าอย่าไปทำให้มันเกิดเองนะถ้าทำให้มันเกิดเองนี่ ไม่มีทางหรอกบางคนจะไปเดินจงกรมไปนั่งภาวนา แบบไม่รู้จัก เข้ามาศึกษาที่ขันธ์ห้านี่ ไม่มีทาง นะเพราะว่าตัวนี้คืออริยสัจสี่ก็คือตัวขันธ์ห้านี่แหละปฏิปฏิจจสมุปบาทก็คือการทำงานของขันธ์ห้านี่แหละการทำงานที่มันเกี่ยวเนื่องกันของขันธ์ทั้งห้าเนี่ย เพียงแต่ว่าท่านไปกระจายออกไปให้มันเป็นสิบสองขั้นตอน อ่าจริงๆแล้วก็คือวนเวียนอยู่แค่นี้ นะ คิดว่า น่า จะพอเข้าใจอยู่นะ นะ ที่ออกมาพูดตรงนี้ นะคุณโยม ก็อยากให้ความเชื่อมั่นกับคุณญาติคุณโยมทั้งหลายว่า อ่าสิ่งที่ได้พูดได้กล่าวมาเนี่ย คือ ตัวอาตมาเองก็ได้เดินทางผ่านมาแล้ว นะ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยในธรรมพวกนี้ นะก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ นะบางคนก็ติดอยู่ มีเยอะแยะมากมาย ติดน้อยบ้างติดมากบ้าง นะ ถ้าเราไปทำแบบไม่รู้จะให้มันเกิดเองเราไม่เข้าใจระบบการทำงานของภายในเลยเนี่ยมันมันยาก นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ ถือว่าเป็นความรู้ในระดับ ขั้นตอนยอดเรียกว่าอยู่ปากขอบของพระนิพพานเลยก็ว่าได้โยมก็ค่อยๆไป ศึกษาไปพิจารณาไปคอยสังเกตการ การทำงานของขันธ์ของตัวเอง นะคิดว่า คงไม่นานนะก็อาจจะถึงที่สุดแห่งธรรมได้ ก็ขอ ความสุขสวัสดีจงมีแก่ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มีความใฝ่ ในการปฏิบัติธรรม ขอเจริญพร